ล่าสุดไป เกิดพี่แจ็ค
วันเกิดพี่แจ็คเป็นยังไงบ้าง
มา เป็นยังไงบ้าง moment เล่า moment หน่อย
โอ้โห สนุกมากครับ แล้วก็ได้ไปเจอพี่แจ็คหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เขาชวนไปนะครับผมก็เลยบินไปที่ภูเก็ตเลยล็อกคิวล่วงหน้านานมากอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยเดี๋ยวไปร่วมงานฉลองเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาครบ 30 ปีนี้
อืม
แล้วพอไปถึงที่นี่โอ้โหเต็มที่ทุกคนสนุกสนานกันมากเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆเขาด้วยเพื่อนๆเขาก็มาจากต่างประเทศกันเยอะเหมือนกัน เขาก็แบบเหมือนเหมาทริปให้กับเพื่อนๆเลยเหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเป็นคลาสไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็3 วันจัดเต็มไปเลยครับ
อืม
ใช่ครับสนุกมากครับ แล้วพี่แจ๊คก็น่ารักครับ แล้วก็ดู happy ดูมีความสุขแล้วก็แบบก็ดีใจอะไรเงี้ยครับ
อืม
จริงๆเขาแจ้งคิวเราไว้ล่วงหน้านานนานแล้วไหม
ครับ จริงๆ เป็นทางแฟนผม
อ๋อ
<laughs> ทางคุณแฟนเขาจัดการให้หมดเลยว่าล็อกคิวผมก็งงล็อกคิวอะไรอ๋อ birthday พี่แจ็คสันอะไรเงี้ยครับ ก็ แฟนก็ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยอย่างเงี้ยล็อกคิวนานเหมือนกันนานเหมือนกันครับใช่ครับ
พูดคุยอะไรกันบ้างกับพี่แจ็คบ้าง
เขาก็จะแซวเราก่อนเห็นหน้าผมเขาแซวเลย
เออ
บอกอุ้ย ผมดู IG อยู่นะอะไรเงี้ยดู คุณมีวินัยมากนะ หุ่นของคุณอะไรเงี้ยแบบคุณเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาชมชื่นชมหุ่นเราอะไรเงี้ยครับ
อะไร ใช่แล้วหลายคนก็แซวว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งไปแล้วพี่แจ็คอะ
โอ้โหพูดไทยเก่งมากนะใช่ครับ
เออ
แล้วเขาก็ดูรักเมืองไทยมากเลย
อืม
ก็แซวอยู่ว่าเมื่อไหร่จะซื้อบ้านที่เมืองไทย
อืม
เขายัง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 อะไรเงี้ยครับ แต่เขาก็ติดตามเราใน IG อยู่ตลอดเวลาเราก็รู้สึกเอ้ยพี่แจ็คเขาก็ติดตามผลงานเรานะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็พูดคุยกับเขาครับ
ก็คือเจอทุกครั้งพี่แจ็คก็คือน่ารักทุกครั้งเลย
น่ารักทุกครั้งแล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาก็รู้อะว่าแบบเราทำอะไรบ้าง ทั้งผมทั้งพี่กอล์ฟทั้งน้องไทแทนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมาคุยเรื่องนี้ก็จะมาแซวๆกันซะส่วนใหญ่แซวเรื่องหุ่นก็จะมา จับขอจับตลอดเลยอะไรเงี้ยเออครับ
เออ เราเตรียมการ์ด เขียนการ์ดไปให้เขาเหรอครับพี่
ผมใช่ครับเพราะพี่แจ็คเขาชอบอ่านใช่ไหมเราก็ เขามีทุกอย่างอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้จะซื้อของอะไรแบบแพงๆให้เขาเราก็ไม่ต้องเราก็ซื้อให้แบบเป็น เทียนหอมแล้วก็ ด้วยความพิเศษก็คือเขียนการ์ดให้เขาให้เขากลับไปอ่าน อะไรเงี้ยแล้วพอเรามอบของให้เขาเขาบอกเขาชอบมากเลยเขาสะสมเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาเห็นการ์ดเขาตื่นเต้นดีใจบอกอุ้ยเขียนการ์ดมาด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งเขาชอบอ่านอยู่แล้วเขาชอบเก็บอะไรเงี้ยเวลาอ่านเวลาแฟนคลับเขาเขียนให้เขาก็จะชอบอ่าน
อืม
เขาก็เลยแบบเออเราก็เขียนไปให้แล้วก็บอกเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเก็บไปอ่านที่บ้านอะไรเงี้ยครับ ใช่
ไปเปรยได้ไหมครับอวยพรน้องยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็เกี่ยวกับ
30 กะรัตยังแจ๋ว
<laughs> ก็ขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนว่ารู้สึกว่าดีใจนะที่ผมได้มารู้จักกับคุณอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ nice มากอะไรเงี้ยครับก็เขียนประมาณนี้ใช่ครับ
อีกหนึ่ง moment ที่คนโฟกัสคือพี่แจ๊คดึงเสื้อเราขึ้นโชว์หุ่น
เขาขี้แซวอะไรขี้แซว
<laughs>
ใช่เขาขี้แซวอะไรเงี้ยใช่ครับเขาก็จะมาแซวเราเรื่องนี้แหละอะไรเงี้ยเขารู้ว่าแซวแล้วก็แบบ เฮฮาปาร์ตี้ entertain อะไรเงี้ยเขาก็จะ take care ดูแลคนที่แบบไปงานของเขาในวันนั้นอะไรเงี้ยครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าภาพที่ดีจัดเต็มมาก ไม่รู้ว่าเจอสร้อยหรือยัง
อย่างอันนี้มันแค่ part ของปาร์ตี้อย่างงานอะไรเงี้ย
ครับ
มีโอกาสจะได้ร่วมงานกันบ้างไหมครับพี่เต๋าค่ะ
ยังไม่มีเลยครับใช่ใช่ครับยังไม่มีโอกาสเลยฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ดีครับใครสนใจก็จ้างได้ครับผม ใช่ครับก็อยากร่วมงานพี่แจ็คเหมือนกันแต่เขาก็งานที่ไทยก็เยอะมากเหมือนกันใช่ครับ ครับ
อย่างในอย่างเรื่องหุ่นเราที่หลายๆคนโฟกัสพี่เต๋าหายไป
ประมาณ
ปลุกปั้นหุ่นมาอันนี้ไปทำอะไร
พูดถึงหุ่นล่าสุดของเราน่ะที่เราโชว์ซิกแพค
เออหุ่นล่าสุด
อ๋อ
อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
เออ
ใช่เราก็อายุเยอะแล้วเราก็อยากจะมีซิกแพคสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบละครปิดกล้องพอดีมีเวลาว่างแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าโอเคอีก3เดือนเราจะถ่ายภาพกัน ก็เลยเริ่มเข้าฟิตเนสเริ่มดูแลหุ่นตัวเองเริ่มคุมอาหารเริ่มอะไรเงี้ยครับก็ทำมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ประมาณ3เดือนกว่าๆก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะลองถ่ายแล้วก็เป็นแบบ ร่างแรกแล้วกัน
อืม
อะไรเงี้ยครับสำหรับเทรนเนอร์เพราะเทรนเนอร์บอกว่าพี่เต๋าอาจจะต้องมีร่าง2นะ
อืม
ผมก็เลยว่าร่าง2ยังมีอีกเหรอพี่ บอกว่าต้องมีประมาณน่าจะประมาณกลางปีนี้
อืม
ใช่ครับก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งทำออกมาก็รู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีขึ้น หน้าก็ไม่ต้องโบท็อกแล้ว
เออ
หน้าก็จะเดฟเองเลย
เออ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องฉีดโบท็อกแล้วนะฮะ
เออ
หน้าเรียวเลยเพราะว่าไขมันหายไปแล้วสุขภาพเราก็ดีขึ้นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นแล้วก็ มีงานเกี่ยวกับถ่ายแบบเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
น้ำหนักเราลงไปกี่โลไหม
จาก71ตอนถ่ายตอนนั้นเหลือ 63.5 ลงมา
ภายในเวลา
7กิโลกว่า
เดือน
เออเออเออ
3เดือน3เดือนใช่ครับ
เราภูมิใจกับ body ของเรามากน้อยขนาดไหน
ดูทุกวันเลยฮะ
เออ
<laughs> ส่องกระจกรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากเลยมันเป็นความสุขที่เราเราก็ทำได้ง่ายๆนะอะไรเงี้ยเราอยากหุ่นดีสักครั้งในชีวิตเราก็ทำได้อะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า เราถึงแม้ว่าแบบตารางงานแน่นแต่เราก็ยังแบ่งเวลาได้อะไรเงี้ยผมคิดว่า อายุ 30-40 สามารถมีซิกแพคได้อยู่แล้วไม่ต้องเฉพาะวัยรุ่นอ่ะคนที่แบบ 30-40 คุณก็สามารถมีซิกแพคได้
มันถือว่าเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกของเราไหมที่แบบโชว์ซิกแพคโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าโชว์เยอะเลยใช่ครับ
ใช่
ก็ถอดทั้งทีนึงก็ต้องให้แบบให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเราน่าจะได้ภาพสวยๆออกไปซึ่งก็โอเคเราก็พอใจในร่างแรกของเราอะไรเงี้ยครับก็ happy มากครับใช่
ขอตัวเองเสร็จปุ๊บขอแฟนด้วยไหมคะว่าแบบฉันจะถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
แฟนว่าไงบ้าง
เรื่องขอแฟนถ่ายรูปไม่ยากครับ แต่ขอกินคลีนเนี่ยยากกว่า เพราะว่าเขาก็ต้องอดกับเราด้วยไง
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านหมาลงหมาล่าอะไรก็จะไม่ได้กินสุกี้ปิ้งย่างหมูกระทะที่ชอบก็อาจจะไม่ได้ไปเขาก็ต้องอดทนกับเราด้วย 3-4 เดือนที่ผ่านมา อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ดีเพราะเขาก็ได้ลดเหมือนกัน <laughs> ใช่ครับ
เขาห่วงไหมครับพอเขาเห็น body เราถอดเห็น six pack อย่างเงี้ย
เขาก็แซวนะแซวว่าส่องกระจกบ่อยจังเลยในช่วงนี้อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้ห่วงอะไรเงี้ยครับเพราะเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจทำจริงๆเขาก็ support เราตลอดอะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากจะมีหุ่นที่ดีเราจะ อยากจะแบบสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยเขาก็เนี่ยสนับสนุนเต็มที่ใช่ครับ
อย่างกลางปีอย่างไอ้ part นี้ก็คือมันแค่ใส่กางเกงในเวอร์กลางปีจะแบบเหลือน้อยชิ้นกว่านี้ไหมคะ
ล่าสุดไปถ่ายเซอร์ราวมาก็ใส่สั้นมากเลยนะ
เออ
น่าจะออกเร็วๆนี้
อ่า
ใช่ฮะใช่ครับแต่นั้นเป็นกึ่งแนวแฟชั่นหน่อย แต่ก็สั้น
เออ
เหมือนกางเกงว่ายน้ำเลยอะอะไรเงี้ยครับ ผมก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันใช่ <laughs> ผมก็ยังไม่เห็น
สั้นที่สุดในชีวิตแล้วไหม
ใช่สั้นที่สุดในชีวิตแล้วสั้นกว่าตอนถ่ายละครอีก <laughs> สั้นประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามเซอร์ราวครับเซอร์ราวใช่ครับ
จริงๆอย่างหุ่นเราชอบที่มันลีนประมาณนี้หรืออยากใหญ่ขึ้น
จริงๆก็ อยากจะมีกล้ามเนื้อมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยจนช่วงนี้รู้สึกว่ามันอาจจะแห้งๆผอมๆไปหน่อยช่วงไหล่ช่วงอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องไปเติมๆแต่ว่าอันนั้นต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าถ้าซิกแพคอยากได้เลย 3-4 เดือน อยากรู้ถามได้ ถามได้ครับถามได้มีวิธีครับ
พอ พอเราเห็น six pack หรือเห็น
ใช่ครับ
body ตัวเองแล้วมันชอบเคยคิดไหมว่าเอ้ยทำไมฉันไม่ทำตั้งแต่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำตั้งนานแล้วกับการถ่ายแบบ
ก็เคยคิดเหมือนกันครับแต่เมื่อก่อนก็เคยทำนะครับแต่ว่าไม่ได้
ขนาดนี้
เข้มขนาดนี้อะไรเงี้ยก็โชคดีได้ พี่เบสฟิตมาช่วยดูแลทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเพราะอันนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการสร้างซิกแพคให้กับ นักแสดงดาราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถแบบมีหุ่นที่ดีได้เมื่อก่อนก็อาจจะมีนิดหน่อยนิดหน่อยขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็คือแบบจริงจังเต็มที่ ใช่ครับ
summer นี้จะได้เห็นเซ็กซี่กว่านี้อีกไหมคะหรือว่านอกจากเธอเราแล้ว
เซอร์ราวเนี่ยเซ็กซี่สุดแล้วฮะใช่ครับติดตามด้วยครับก็ช่วงสงกรานต์พอดีเราไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ ครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวแค่ถอดเสื้อถ่ายอาหารแมวแล้วแหละตอนนี้